ละครเรื่องสิงห์สั่งป่า เป็นเรื่องราวการกลับมาแก้แค้นของสิงห์ ณ ทุ่งคลา เมื่อห้าปีที่แล้วแม่ของสิงห์นำที่ดินไปจำนองกับนายอนันต์ เศรษฐีผู้มีอิทธิพล แต่นายอนันต์เล่นไม่ซื่อ อ้างว่าที่ดินขาดจำนอง ทำให้บ้านของสิงห์โดนยึด สิงห์ไม่ยอมและเกิดมีเรื่องกับนายอนันต์ แต่นายอนันต์นั้นเป็นผู้มีอิทธิพล ทำให้สิงห์ต้องหนีออกจากบ้าน ฝ่ายผู้กองพาลี นายตำรวจฝีมือดี ได้พบกับเสือธงและเสือผิว เสือร้ายที่มีหมายจับ ผู้กองพาลีตัดสินใจเข้าจับกุม แล้วเกิดการเผชิญหน้ากัน ผู้กองพาลีนั้นตกอยู่ในอันตราย สิงห์ซึ่งนอนหลับอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วย และพาผู้กองพาลีหนีรอดไปได้ ออกมาจากวงล้อมและกลับมาที่ทุ่งคลาอีกครั้ง นายอนันต์จึงทำทุกอย่างเพื่อกำจัดสิงห์ทุกวิถีทาง ทั้งยัดข้อหาพยายามฆ่า การกลับมาครั้งนี้ของสิงห์ทำให้สิงห์ได้พบกับดาวพราย หัวหน้าแก๊งนางเสือดาว แก๊งที่ปล้นแต่เฉพาะคนเลว สิงห์และดาวมีจุดหมายเดียวกันคือกำจัดนายอนันต์ ผู้มีอิทธิพลที่ข่มเหงชาวบ้านทุ่งคลา สุดท้ายแล้ว สิงห์และดาวพรายจะสามารถกำจัดนายอนันต์ได้หรือไม่ และความรักของผู้กองพาลีกับออนอนง จะลงเอยอย่างไร ความรักจะสามารถเอาชนะทุกอย่างได้หรือไม่ มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาและเธอในละครสิงห์สั่งป่า ได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลาสองทุ่มครึ่ง ทางช่องเจ็ด ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
คลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ